คิดว่าเรื่องของเปรตนางสายที่วัดหนองบัวจบลงแล้วใช่ไหมครับ บอกเลยว่ายังครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น คือถึงแม้ว่าวิญญาณของนางสายจะได้รับการปลดปล่อยไปแล้วนะครับ แต่บรรยากาศความน่ากลัวที่วัดมันยังไม่จางหายไปไหนเลย เหมือนกับว่าการจากไปของผีตนหนึ่ง ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างสงบลงอย่างที่ควรจะเป็นครับ เอาละครับ มาดูกันที่เรื่องแรกเลย สิ่งที่ยังตกค้าง คือชาวบ้านน่ะเขาก็คิดว่าพอเรื่องเปรตนางสายจบไปทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้ว กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม แต่เปล่าเลยครับ พวกเขาคิดผิดถนัดเลย เพราะมันมีเรื่องแปลกๆ เรื่องใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ยอมไปไหน ยังวนเวียนอยู่ในวัดนั่นแหละครับ เรื่องมันเริ่มจากคืนหนึ่งครับ จู่ๆก็มีพายุเข้าหนักมาก หนักซะจนหลังคาศาลาเกือบจะปลิวไปทั้งหลังเลย แล้วภาพตัดมาตอนตีสาม ท่ามกลางความเงียบกริบเนี่ยแหละครับ ชาวบ้านที่อยู่เวรเฝ้าวัด ดันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวมากๆ บรรยากาศตอนนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วอะทุกคนสัมผัสได้เลยว่า เฮ้ย มันมีอะไรไม่ปกติเกิดขึ้นอีกแล้วแน่ ๆ เสียงที่ว่าเนี่ยมันดังแบบนี้ครับ แกรก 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 มันไม่ใช่เสียงลมแน่นอน แล้วมันคือเสียงอะไรล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงเหมือนมีของหนักๆใหญ่ๆ ถูกใครสักคนลากไปกับพื้นช้าๆ เสียงมันดังจนทำลายความเงียบของตอนตีสามจนหมดสิ้น ทุกคนนี่คือต้องหยุดทำทุกอย่างแล้วตั้งใจฟังเลย แล้วคนที่ได้ยินชัดที่สุดเลยนะ คือลุงคำใช่ครับ ลุงคำคนเดิมกับที่เคยเจอเปรตนางสายมาแล้วนั่นแหละ พอเจอแบบนี้เข้า ลุงคำก็ไม่รอช้าเลยครับ รีบวิ่งไปบอกหลวงพ่อบุญฤทธิ์ทันที พอพยานเป็นคนเดิมแบบนี้เรื่องมันเลยยิ่งดูน่าเชื่อถือ แล้วก็น่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย โอเค มาถึงบทที่สองครับ วิญญาณผู้หิวโหย พอหลวงพ่อบุญฤทธิ์ได้ฟังเรื่องจากลุงคำจนจบนะครับคำอธิบายของท่านนี่ทำเอาชาวบ้านอึ้งไปเลย คือมันไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิดไว้เลยแม้แต่นิดเดียว หลวงพ่อบอกว่า เสียงที่ได้ยินกันน่ะ ไม่ใช่นามสายกลับมานะ แต่เป็นเสียงของสิ่งที่เรียกว่า สัมภเวสีครับ สัมภเวสีคืออะไร ก็คือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีญาติพี่น้องคอยทำบุญไปให้ พวกเขาเลยต้องทนทุกข์ทรมานติดอยู่ที่นี่ เฝ้ารอส่วนบุญอย่างเดียวเลย แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ หลวงพ่อก็เลยเสนอว่า เรามาจัดพิธีสวดมนต์ใหญ่กันเถอะ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหมดให้กับวิญญาณพวกนี้โดยเฉพาะเลย ถือเป็นการรวมพลังความเมตตาของคนในหมู่บ้าน เพื่อช่วยให้พวกเขาได้ไปสู่สุคติ พอตกเย็นเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศในวัดก็เริ่มวังเวงขึ้นเรื่อยๆ ลมก็พัดมาแบบเย็นยะเยือกผิดปกติเลย แล้วเหมือนลมไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ มันหอบเอาเสียงกระซิบเบาๆ โหยหวนมาด้วย เป็นเสียงที่ฟังแล้วสิ้นหวังมากฮึหิว หิวว่า เข้าสู่ช่วงที่ สาม ครับ คืนแห่งการสวดมนต์ และแล้วพิธีก็เริ่มขึ้นครับ ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกัน บรรยากาศนี่บอกเลยว่า หนักอึ้งมาก ความตึงเครียดนี่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นในใจของทุกคนเลย พอเริ่มสวดได้ไม่นาน สิ่งที่ทุกคนกลัวกันอยู่ลึกๆ มันก็โผล่มาให้เห็นจริง ๆ ครับ เป็นเงาดำๆร่างหนึ่ง สูงมาก สูงแบบผิดมนุษย์เลย แขนก็ยาวลากพื้น แล้วก็วูบผ่านหน้าต่างศาลาไปเร็วมาก เป็นภาพที่เห็นแล้วขนลุกซู่เลยครับ มันดูผิดธรรมชาติไปหมด แต่ที่แปลกคือ ชาวบ้านรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เงานี้ไม่เหมือนเปรตนางสายที่เคยเจอ มันมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ดูเกรี้ยวกราดกว่า ดุดันกว่า แล้วก็เหมือนจะเต็มไปด้วยความทุกข์ที่มากกว่าหลายเท่าเลย ไม่ต้องบอกก็รู้เลยครับว่าชาวบ้านกลัวกันขนาดไหน แต่ละคนนี่คือนั่งตัวแข็งทื่อเลย บางคนกลืนน้ำลายไม่ลง บางคนก็กำลูกประคำในมือแน่นปึ๊กเลย แล้วก็มีเสียงซุบซิบกันเบาๆว่า เห็นเหมือนกันไหม ใช่หรือเปล่า คือกลัวก็กลัว แต่ก็อยากจะเช็คให้แน่ใจว่าไม่ได้คิดไปเอง เอาละครับ มาถึงจุดพีคของเรื่องแล้วในบทที่ สี่ เสียงกรีดร้องในความมืด ตรงนี้แหละครับ ที่ทุกอย่างมันทวีความน่ากลัวขึ้นไปถึงขีดสุด แล้วจู่ๆครับ ก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นมา ดังมาจากทางหลังเมรุ เสียงมันโหยหวนมาก ฟังแล้วรู้เลยว่าเจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวังสุดๆ ตะโกนออกมาเป็นภาษาอีสานว่า ข้อยบ่ได้กินบ่มีไผให้บุญ มันคือเสียงของความหิวที่สะสมมานานแสนนาน ตอนนั้นคือทุกคนแตกตื่นกันหมดแล้วครับ แต่หลวงพ่อท่านนิ่งมาก ท่านบอกทุกคนว่า อย่าเพิ่งกลัวนะ ที่เขาทำแบบนี้ไม่ได้จะมาทำร้ายเรา แต่เขากำลังร้องขอความช่วยเหลือ เขาทรมาน เขาหิวบุญมาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ ดัง ตึงตึงตึง เดินวนรอบศาลาเลย แล้วก็มีเสียงแกรกตามมาติดๆ เหมือนเสียงเล็บยาวๆกำลังขูดผนังศาลาอยู่ข้างนอก แค่นั้นแหละครับ ความโกลาหลก็เกิดขึ้น ชาวบ้านบางคนเริ่มร้องไห้โฮออกมาด้วยความกลัวสุดขีด ในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังจะเละเทะ ขวัญกระเจิงกันหมดแล้ว หลวงพ่อท่านตะโกนเสียงดังขึ้นมาเลยครับว่า ตั้งใจเด้อทุกคน บุญกับเมตตานี่แหละ คือของที่หมู่เขาเฝ้ารอ ท่านพูดเพื่อดึงสติทุกคนกลับมา ให้จำให้ได้ว่า เรามาที่นี่เพื่ออะไร เพื่อมอบของขวัญที่วิญญาณพวกนั้นรอคอยอยู่ และแล้วก็มาถึงบทสรุปครับ บทที่ ห้า ของขวัญแห่งบุญ พอชาวบ้านได้สติแล้วตั้งใจสวดมนต์อีกครั้ง บทสรุปของคืนที่แสนยาวนานและน่ากลัวนี้ก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วครับ พอการสวดมนต์ใกล้จะจบนะครับ ปรากฏการณ์แปลกๆทั้งหมด ก็ค่อยๆ สงบลง เสียงร้องโหยหวนเงียบไปแล้ว ลมที่เคยพัดแรงๆ รอบศาลาก็สงบนิ่ง มันเป็นสัญญาณว่าสิ่งที่ชาวบ้านร่วมใจกันทำมันได้ผลแล้ว และวินาทีที่เหมือนเป็นการยืนยันว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วจริง ๆ ก็คือ เปลวเทียนเล่มใหญ่ตรงกลางพิธีนะคะ มันค่อยๆ ดับวูบลงไปเอง แบบนุ่มนวลมาก พอเทียนดับปุ๊บ ทั้งศาลาก็ตกอยู่ในความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่สงบอย่างแท้จริงครับ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน หลวงพ่อก็ได้ให้ข้อคิดดีๆ ทิ้งท้ายไว้ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับ ท่านบอกว่า ทำดีไว้คือมีไฟฉายส่องทาง ตายแล้วก็สว่างเองบ่ต้องหวาดกลัวโลกหน้า คือทำดีไว้เถอะ พอตายไปแสงบุญนั่นแหละจะนำทางเราไปเอง ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย และสุดท้าย เรื่องราวในคืนนั้นก็กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของหมู่บ้านหนองบัวไปเลยครับ แต่เป็นตำนานที่ไม่ได้สอนให้คนกลัวผีนะ แต่สอนว่าเวลาที่เราเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด บางทีทางออกอาจจะไม่ใช่การสู้ด้วยความกลัว แต่เป็นการใช้ความเมตตาและบุญกุศลเป็นแสงสว่างนำทาง เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่า บางทีสิ่งที่ดูน่ากลัวมากๆ จริง ๆ แล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เรากลัวก็ได้ เขาอาจจะแค่กำลังร้องขอความเมตตา ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ทุกๆ ชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในโลกนี้หรือโลกไหนกำลังต้องการอยู่เหมือนกัน ก็เป็นได้